สวัสดีจ้าสุผู้สุคนมาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้ตื่นแต่ดึกแต่เช้าเลยล่ะเพื่อหยังเพื่อมาจัดการนะคะเอ่อข้าวน้ำซ้ำปลาที่จะไปกินเนาะค่ะมื้อเตรียมพร้อมเนาะก็คือเชคตอนเช้านะคะก็สิมีโปรตีนแล้วก็เชคอีกขวดหนึ่งเนาะโดยเฉพาะช่วงเช้านี่มื้อต้องเอ่อบำรุงเจ้าของจักหน่อยอีกอย่างหนึ่งอยู่หม้องเฮ็ดงานต้องใช้พลังงานหลายนะคะทุกคน และมุ้ยก็เป็นคนที่กินข้าวแบบช้าว่าง่ายโลดสิบอกว่ากินข้าวช้าก็เลยใช้เชคนี่ล่ะ กินเชคนี่ล่ะ คือมันง่ายที่สุดนะคะสำหรับมื้อเช้า แล้วก็ตอนนี้ก็คือได้กาแฟดำแก้วหนึ่งซะก่อนนะแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าประมาณสักครึ่งลิตรเนาะค่ะ ก่อนที่จะแบบเออสตาร์ทเฮ็ดอย่างอื่นได้เนาะมาทุกคนคะผู้ละแก้วซะก่อนเนาะค่ะ ยังอยู่ในชุดนอนอยู่เดี๋ยวมุ้ยก็สิต้องได้ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ทางสิได้เตรียมตัวออกไปข้างนอกเลย ยังเอ่อมีเวลาอยู่ยี่สิบกว่านาทีเนาะค่ะทุกคนค่ะมุ้ยก็เลยต้องได้มานั่งคุยในจักหน่อยเนาะสำหรับการติดตามเอ่อเนื้อหาของเมียฝรั่งนะคะมุ้ยก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะให้ความสนใจเนาะค่ะในการที่เฮามาแชร์แบ่งปันเนาะค่ะในเอ่อข้อมูลต่างๆหรือว่าการเล่าเรื่องทุกๆเรื่องเลยเนาะค่ะ มื้อนี้มุ้ยก็เอ่อด้วยทั้งที่ว่ามุ้ยก็ได้ฟังเหตุและผลหลายๆเรื่องเนาะค่ะทุกคนคะในปัญหาชีวิตของเมียฝรั่งเลยล่ะมุ้ยก็เลยได้สิมาเล่าสู่ฟังอีกเนาะถามว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะมาอยู่ทางนี้น่ะทุกคนคะเจอกรณีหลายกรณีอีหลีเด้ซั่วสิเป็นเมียฝรั่งได้นี่คำเว้าคำจาเอยนะถูกดูถูกถากถางทุกอย่างนะคะแต่ถามว่ามันสำคัญในชีวิตเฮาบ่คะเขามาเว้าจั่งซั้นมันบ่ได้สำคัญดอกค่ะสำคัญอยู่ที่จิตใจของเฮานะคะว่าเฮาสิต่อต่อต้านหรือว่าตอบโจทย์จั่งใดนั่นเองกับชีวิตของคนเฮานะคะทุกคนแค่ว่าเมียฝรั่งนี่มันก็คือแบบอื้อจั่งซี้แล้วเนาะมองง่าย <laughs> ปัจจุบันยังมีอยู่นะบ่แม่นว่าบ่มีเออ <coughs> แต่ข้อดีของเฮาก็คือว่าเฮามีสิทธิพิเศษกว่าผู้อื่นก็คือถ้าผู้ใดมาอยู่ทางเมืองนอกก็คือมีการมีงานเฮ็ดเนาะค่ะหาเงินสร้างรายได้ให้เจ้าของกอบก่อเป็นกอบเป็นกำเพื่อที่จะไปเฮ็ดทุกๆอย่างเลยล่ะในการใช้การสอยหรือว่าสิไปเติมเติมบ้านอยู่เมืองไทยนะคะแล้วแต่เจ้าสะดวกเนาะค่ะบาดเนี่ยเมื่อวานนี่มุ้ยก็ได้นั่งคุยกับอีกพี่ผู้หนึ่งเนาะด้วยความที่เพิ่นก็อยากจะเว้าสู่ฟังแต่ว่าเพิ่นก็บ่เว้ารายละเอียดหลายอย่างเนาะค่ะเพราะหยังเพราะว่าการที่คนใดคนหนึ่งสิมาเว้าอิหยังสู่เราฟังเราต้องสนิทกันกับเพิ่นอีหลีแม่นบ่คะถ้าบ่สนิทอีหลีหรือว่าเพิ่นบ่ได้แบบต้องการที่จะเปิดเผยเบิดทุกเรื่องซี้เพิ่นก็สิบ่คุยเนาะมุ้ยก็สิบ่เอ่ยนามนะคะทุกคนค่ะ ด้วยที่เว้าถึงเนื้อหาว่าเออการมีคู่นะคะอยู่นำกันโดนๆแล้วนี่เฮาสิรู้จักเนื้อเนื้อใต้เขาปานใดนะคะมองง่ายๆความลึกความหนาของเขาส่ำใดนั่นเองเนาะค่ะอุปนิสัยใจคอเขาเฮายังรู้จักกันบ่จั่งซี้เนาะเพิ่นก็ตอบมาชัดเจนเลยยี่สิบกว่าปีขนาดอยู่นำกันกินนอนอยู่นำกันแท้ๆก็ยังบ่ได้รู้จักเอาไปเอามาเขาก็หนีไปซื่อๆก็สิว่าจั่งใดล่ะน้องหล่าว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะกับตัวมุ้ยเองนี่มันก็เลยว่าเอ่ออยู่ตรงนี้มันจุดตรงนี้มันก็คือมันอยู่ระหว่างสองคนเนาะเฮาก็บ่ได้สามารถตอบอิหยังได้หลายเพราะว่านั่นคือในครอบครัวเรือนของเขาเจ้ามุ้ยก็ได้แค่ส่ำส่ำรับฟังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกรณีของเฮานี่ก็คือมันแตกต่างกันเนาะค่ะนิสัยของแฟนเฮากับโตของเฮาเองก็แตกต่างกันอีกพร้อมเพิ่นก็เลยว่าพี่นี่ผ่านการสมรสนี่ก็พอสมควรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะผัวนั่นบ่ต้องถามผัวนั่นเอ่อคือหลายนะเวลาเราเว้าออกจั่งซี้ทุกคนคะตัดบทบาทแม้กระทั่งการเว้ากับผู้ชายจั่งซี้เลาสิตัดแบบเหมือนกันกับอืมบ่อยากจะคุยอะพูดทำไมเปลืองน้ำลายทำนองนั้นน่ะเป็นแบบว่าคือสิรังเกียจไปเลยก็ได้นะคะคือแบบรังเกียจไปเลยคือบ่อยากสิใส่ใจเพราะว่าปัญหาของเพิ่นเพิ่นเจอน่ะก็โชกโชนอยู่คือกันนะคะโดยที่ไผผู้หนึ่งเขาสิเว้าออกจั่งซั้นเนาะมุ้ยก็เลยอ๋อโอเคเข้าใจในคือน้ำหนักของเพิ่นน่ะน้ำหนักเสียงออกมาจั่งซั้นแล้วเข้าใจแล้วนะคะว่าเขาเขาเจอภาวะพอสมควรนะมุ้ยก็เลยว่าเมียคนไทยนี่เนาะมันแตกต่างกันอยู่หลายอย่างก็คือว่าด้วยที่บางคนเพิ่นเข้ามาปุ๊บจั่งซี้เนาะก็คือว่าผัวเพิ่นเลี้ยงดีดีอีหลีนะบางคนนี่ดีจนแบบดีเวอร์เขาเอิ้นดีเวอร์เลยอะแต่บางคนก็คือผัวบ่ได้ตามใจนะทุกคนสิเฮ็ดหยังก็ตามผัวต้องจัดแจงให้เบิดทุกรายละเอียดสิคบเพื่อนสิซื้อรถบ่หรือสิขับหรือสิหยังก็ตามไปทอกไปเที่ยวผัวจัดให้เบิดแต่แม้กระทั่งการใช้งอกใช้เงินนะถึงจะคุณจะเป็นคนหาตังเองก็ตามนะคะนั่นคือเขาก็ยังจัดแจงให้เจ้าอยู่ตลอดเวลาแต่ข้อยก็เลยเลยรู้สึกได้รู้สึกทันทีเลยว่าเอออ่ะฟังเพิ่นไปสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็นี่คือมุ้ยได้สัมผัสกับคนที่แบบว่ามีปัญหาอีหลีแล้วก็กับคนที่แบบว่าใช้ชีวิตแบบนั้นมาก่อนจั่งซี้ทุกคนค่ะเงินนี่ก็บ่ได้ว่าว่าเราสิต้องได้กับผัวตลอดผัวนั่นก็ให้บ้างบ่ให้บ้างนี่ล่ะสิ่งที่มันสำคัญเลยบ่แม่นว่าเรามามาอยู่แล้วเออทุกคนก็สิเข้าใจเรานะทุกคนมุ้ยเว้าคักโลดแต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนาะให้เจ้าของเข้าใจเจ้าของบ้างนะคะบ่แม่นว่าหันซ้ายหันขวาหันหาแต่หมู่หาแต่พวกนะคะเพื่อที่จะมาเข้าใจเจ้าของบางอย่างเราก็สตาร์ตจากตัวเราเองนี่ล่ะที่แรกๆมุ้ยก็คิดว่าการที่เรามาอยู่ทางเมืองนอกนี่มันก็ง่ายเบิดคุอย่างนะแต่ลึกๆแล้วเนาะ เมียฝรั่งผู้หนึ่งนะคะ มาอยู่ทางเมืองนอกนี่ โดยเฉพาะบ่เก่งภาษาบ่ได้เก่งสถานที่ทุกๆเรื่องเลยเฮาบ่ได้เก่งมาก่อนเฮาก็สิแบบโต้แย้งกับเจ้าของหลายเรื่องอีหลีมุ้ยน่ะจนแบบว่า เฮ้ยเฮามาอยู่ทางนี้น่ะมันเป็นหยังคือบ่คือกันกับบ้านเฮาแท้ทำนองนั้นมุ้ยเคยถามเจ้าของดูหลายจนกระทั่งแบบผัวเริ่มรำคาญว่า เป็นหยังเธอคือบ่มาเที่ยวตั้งแต่เริ่มต้น จนผัวใส่คำถามตัวนี้ออกมา แต่ว่าถามถามคือแบบว่าถามด้วยความเศร้าๆจักหน่อยจั่งซี้เออ อันนี้เฮามันมันเป็น part ที่ผ่านมาแล้วนะ นี่คือมุ้ยเล่าสู่สู่ฟังเนาะค่ะ แล้ว เรื่องที่ผ่านมาที่มุ้ยเล่าสู่ฟังอะ มุ้ยบอกตรงๆเลยว่าเจอแทบทุกมื้อปัญหาเรื่องโลกแตกที่เมียต้องไปเฮ็ดงานงกงกนะ ค่าน้ำค่าไฟค่าโน่นค่านี่สิเจ็บเป็นเย็นอุ่นแทบล้มแทบตาย ก็ต้องได้บืนไปเฮ็ดงานนะทุกคน นี่คือคนเฮานะคะ แต่งงานมาแล้วบ่แม่นว่าสิดีเบิดทุกครอบครัว ให้เข้าใจเมียฝรั่งหลายๆ จุดจุดหนึ่งนะคะที่คุณบ่ทันได้มายืนก็คืออยู่ระหว่างคุณต้องทำมาหากินเองแล้วบ่พอคุณต้องส่งเสียผู้อื่นพร้อม แล้วก็ต้องเบิ่งทางนี้พร้อมนะ ข้าวกระสอบหนึ่งนี่มุ้ยบอกตรงว่าถ้าผู้ใดบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานนี่ก็คือต้องมัธยัสถ์พอสมควรผัวนี่ก็บ่ได้ว่าสิพาไปตลอดเด้ เออบ่แม่นคือผัวข้อยผัวเจ้าเด้แต่ว่าผัวผู้อื่นน่ะ ที่เขาเจ้าแบบว่าเบิ่งดูแลเมียเขาอยู่ก็จริงนะ แต่ว่าบ่ได้ให้เมียกินอาหารไทยอยู่ตลอดเด้ทุกคน เออ อาหารไทยนี่ก็บ่แม่นว่าของหยอกเด้อมาซื้อทางนี้ การใช้ชีวิตน่ะทุกคนคะไลฟ์สไตล์ทางนี้ โอ้ยบอกเลยว่าถ้าอยู่เมืองไทยเฮานี่ข้อยสิกินหยังข้อยก็ยังว่ามีร้อยสองร้อยข้อยยังซื้อกินได้นะ แต่ทางนี้นะร้อยสองร้อยเจ้าบ่ต้องไปเว้า แม้กระทั่งเจ้าโดดออกจากเรือนไปนี่นะคะก็น้ำขวดหนึ่งก็ร้อยกว่าแล้ว <laughs> มันก็เลยบ่มีปัญญาดอกค่ะนะ แล้วโดยเฉพาะที่เราสิไปร้านไทยจั่งซี้ค่า ถ้าถ้าร้านไทยนั่นอยู่ในเมืองหลวงอีหลีนี่บางเทื่อน่ะรถก็บ่ได้ผ่านเราต้องย่างซอกซอยตรอกซอกซอยเข้าไปจั่งซี้ร้านไทยแต่ละหม้องบ่ได้มันองอาจเดะทุกคนบางคนบางหม้องก็สิเป็นคือจั่งบ้านธรรมดานี่เออ นั่นล่ะมันก็เราก็เลยต้องเบิ่งดีๆนะมุ้ยก็เลยมาบอกเล่าสู่ฟังเนาะบางคนเพิ่นก็สิคิดว่าอยู่ทางนี้น่าสิเป็นช็อปใหญ่ๆคือกันกับอยู่ห้างสรรพสินค้าบ้านเราคือสิเป็นเอ่ออิหยังก็เรียงรายวางกระจัดกระจายแบบคือ เออ มันหรูหราน่ะบ่แม่นอืม เมืองไทยก็คือเมืองไทย เมืองนอกก็คือเมืองนอก เมืองนอกเขาใช้พื้นที่นะคะประหยัดมากๆเลย เขาต้องใช้พื้นที่ให้คุ้มกับการที่เขาสิลงมือเฮ็ดหยังนะคะบ่แม่นว่าใช้พื้นที่สุรุ่ยสุร่ายนะคะ ทุกคนคะเออ ให้เข้าใจกันเนาะอืม กินกาแฟไปพร้อมคุยไปพร้อมนะคะ กาแฟเบิดแล้วก็สิได้จะจวดไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงาน นี่มื้อนี้มุ้ยก็สิได้เข้าเฮ็ดงานตอนเช้านะคะ แล้วบาดนี้ก็หลังออกมานั้นมุ้ยก็บ่แน่ใจว่าต้องพักผ่อนบ่หรือจั่งใด เพราะว่ารู้สึกว่าเจ้าของนอนบ่เต็มอิ่ม มื้อแรกเป็นตลอด มุ้ยเป็นจั่งซี้ตลอดนะคะ ในการที่ เอ่อ เข้างานกะเช้านั่นเอง หลังจากนั้นมันก็สิค่อยๆเปลี่ยนไปแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นตาม เอ่อ ตามเวลา ว่าง่ายโลด มื้อนี้ก็ยังสะลึมสะลืออยู่แต่ว่าก็เนาะ ทักทายกันบ้างนะคะ เห็นหมู่เห็นพวกเพิ่นไป อั่น เมืองไทยเขาก็อยากไปอยากไปทุกคนค่ะ คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ก็พ้องนั้นเนาะ ผักริมรั้วนะคะ แล้วก็ห้วยธรรมชาติบ้านบ้านเราทุกคนค่ะ ด้วยที่หมู่พวกเพิ่นยังว่าข้าวงามแล้วเดะจั่งซี้เนาะ โอ้ย หลับตาลงเนาะค่ะทุกคน คิดพ้อตั้งแต่เจ้าของเป็นเด็กน้อยแหม ข้าวนี่คือจั่งสิแบบ อืม เนาะ <laughs> แต่ว่าเราก็บ่ได้เห็นดอกเนาะค่ะทุกคน แต่ว่าความเว้าของเพิ่นมาเล่าสู่ฟังเนาะ เราก็จินตนาการไปพร้อม คุมื้อนี้ได้ใช้คำว่าจินตนาการเอา บ่แม่นหยังเดะ สี่ปีแล้วบ่ทันได้กลับบ้านนี่ก็คือช่วงติดสถานการณ์โควิดแล้วบ่พอนะคะทุกคนค่ะ บาดนี้โควิดแล้วก็มาติดร่างตาราง อั่น เขาเอิ้นว่าตารางที่แบบว่าเราต้อง เอ่อ พักตัวแม่นบ่ พักตัวก่อนที่เราสิไปบ้านจั่งซี้ เขาเอิ้นกักนั่นล่ะ <laughs> กักตัวโดยตรงเลยทุกคนค่ะ นั่นล่ะ เราก็ต้องเตรียมพร้อมอีก บาดนี้ช่วงนั้นเขาก็ เอ่อ ประกาศว่าต้อง เอ่อ หนึ่งอาทิตย์ สิบสี่วัน ฮ้วย ตั้งแต่กี้ อ่า อาทิตย์เท่าใด สิบสี่วัน เจ็ดวัน แม่นบ่ มันเลื่อนไปเลื่อนมาจั่งซั้น เอาไปเอามาข้อยก็บ่สามารถจองตั๋วเครื่องบินไปได้นะคะ แล้วมุ้ยก็ต้องรอสิ้นปีหน้านะคะ เอ๊ย สิ้นปีนี้แหละ ปีหน้านะคะ ช่วงเดือนวันเกิดเจ้าของอั่งสิได้กลับบ้าน จดใจอยู่คือกันนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าโดนแล้ว จักบ้านเราเป็นจั่งใดพัฒนาไปไสได้ส่ำใดแล้ว เจ้าของก็ยังอยู่จุดเก่า แต่ว่าเรื่องทุกทุกเรื่องเนาะค่ะ มันก็มาเล่าให้กันฟังอยู่ตลอดเวลาเลย เห็นหมู่เพิ่นไปเนาะ สุขสนุกสำราญนะคะกับครอบครัวบางเทื่อน่ะมันก็เฮ็ดให้เราแบบ เออ หงอยๆอยู่คือกัน แต่ เออ เราก็ต้องเข้าใจเจ้าของสถานการณ์มันบ่พาไปก็ต้องบ่พาไปล่ะทุกคนค่ะเนาะ มาเล่าสู่กันฟังจั่งซี้ล่ะ แต่ละมื้อละวันง่ายๆนะคะทุกคน ใช้ชีวิตเราอย่าไปใช้ชีวิตแบบยุ่งเหยิงมากมาย ทะเยอทะยานหลายหลายก็เมื่อยนะ เมื่อยอีหลี แต่ว่าถ้าบ่หาเลยก็บ่ได้นะทุกคน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องเฮ็ดล่ะนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องรีแลกซ์ได้บ้างนะคะทุกคน เออ บ่แม่นว่าเอาจนล้มจนตาย เพราะข้อยก็เจอประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้วเฮ็ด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 จนบ่มีมื้อพักจนร่างกายพังนะมุ้ยก็บ่อยากให้หมู่พวกเป็นจั่งซั้นเบิดซุผู้ซุคนนะคะ แล้วก็เรื่องรักใคร่ปรองดองนะคะ ทุกคนฉันสามีนี่ก็ควรที่จะเบิ่งเขาดีๆเด้อค่ะ เพราะว่าตัวมุ้ยนี่บางเทื่อน่ะมุ้ยก็ยังคิดอยู่คือกัน เรายังให้ความรักความเอาใจใส่ของเขายังไม่พอดี มุ้ยก็ต้องกลับขึ้นมาบางเทื่อก็ได้ขึ้นไลฟ์สดบ้างบ่ได้ขึ้นไลฟ์สดบ้างนะคะ ต้องเอาเวลาออกให้เขาบ้าง ดูแลเบิ่งเพิ่นพร้อมเนาะค่ะบ่แม่นเด็กน้อยกันแล้วทุกคนเฒ่าแล้วนะคะ นี่คือ <laughs> ต้องได้เบิ่งเอ่อเป็นโตหลักเลยล่ะค่ะนะจั่งใดก็ตามเนาะค่ะฝากเอ่อฝากเป็นกำลังใจให้เมียๆทุกๆคนนะคะแล้วก็เทิงเอ่อทั่วโลกเลยล่ะมุ้ยสิเว้าจั่งซี้โลดเมียๆทั่วโลกเลยล่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้ เพราะหยังเพราะว่างานทั้งนอกงานทั้งในก็ต้องให้มันเรียบร้อยนะคะไหนสิมาต้องมาคิดว่าเออผัวสิต้องไปมีเมียใหม่บ่จั่งซี้คิดหลายอีกเนาะอย่าไปคิดหยังหลายนะคะ กาลเวลามันให้ detail เราหลายอย่างเนาะจั่งใดก็ตามฝากไว้นะคะทุกคนมื้อนี้มุ้ยก็แวะมาคูดพูดคุยแล้วก็สิฟ้าวเตรียมตัวนะคะ คือตัวนี้ก็สิเอาเข้าไปใส่รถไปเรียบร้อยก่อน แล้วก็สิอาบน้ำแต่งตัวฟ้าวออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ทุกคนค่ะมื้อนี้มื้อใดก็ตามเว้าง่ายโลดชีวิตเฮามันสิผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะก็อย่าลืมว่าสิ่งที่สำคัญกำลังใจให้เจ้าของหลายๆนะคะ ผู้อื่นหาให้เฮาบ่ได้แต่ว่าเฮาสร้างจากตัวเฮาได้เนาะฝากไว้ส่ำนี้ล่ะนะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะมื้อนี้ขอตัวแล้วกินกาแฟก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะอืมเวลาก็จี้ตูดแล้ว